แล้วนะจ๊ะ My hot chocolate and your cake.
For you, yeah. You need to get cream here.
Yeah. มื้อนี้กะออกมาย่างเล่นเนาะจ๊ะ อันนี้เป็นเรือที่เหมือนกับบ้านหลังหนึ่งเนาะจ๊ะ คนส่วนมากก็เขาก็ซื้อเรือแล้วก็อยู่แบบนี้เลยเนาะ ข้างในก็จะมีห้องน้ำห้องนอนมีทุกอย่าง แบบนี้ หลังใหญ่เด้จ้ะ แฟนก็อยากซื้อคือกันแบบนี้ เป็นตาอยู่แหม นี่พามาย่างเล่น อันนี้เขาเรียก Waterfront เป็นร้านอาหารแต่ว่าปิดเพราะว่าโควิด เปิดบ่ได้
This one.
หนาวมากเลย พามาย่างเบิ่งเฮือนที่เขาเจ้าอาศัยอยู่ในน้ำ Do you want to come live here?
Yeah, I'd like to live on a boat like that.
อีก2 อาทิตย์ก็จะกลับบ้านแล้วนะจ๊ะ ก็เลยออกมาย่างเล่นเบิ่งนั่นเบิ่งนี่
And Guy, this restaurant, yeah?
Yeah.
And shop. And this, yeah, cinema.
Have cinema.
Yeah, you can go eat food and
มาอังกฤษบ่ค่อยได้ไปไสเลยนะจ๊ะเพราะว่าติดโควิด ก็เลยได้แต่อยู่บ้านย่างหมา แล้วก็ออกมาย่างเล่นนิดๆหน่อยๆ
This all like people build this wood.
แฟนกำลังสิไปสั่งช็อกโกแลตร้อนมากินเนาะจ้ะก็ซื้อมาแล้วก็เข้าไปกินข้างในบ่ได้ก็ต้องนั่งกินข้างนอกจั่งซี้เนาะแล้วนะจ๊ะ My hot chocolate and your cake.
For you, yeah. You need to get cream here.
Yeah.
Okay. Nice. All right.
อร่อย
Jaw,
อากาศ
jaw chop.
อือฮึอากาศหนาวๆกับช็อกโกแลตร้อนๆ
<laughs> You can drink with straw, Guy.
It's okay.
You want cake, yeah? Carrot cake.
อีกหนึ่งสถานที่เนาะจ้ะ กะตอนนี้กะเข้าบ่ได้เนาะ แต่ว่าเฮามาย่างเล่นได้เนาะจ้ะ ข้างๆ ก็สิเป็นสวนสาธารณะ แล้วก็มีคนพาครอบครัวมาเที่ยวหลายเนาะจ้ะ อันนี้ก็เป็นคล้ายๆ พิพิธภัณฑ์เนาะ เป็นปราการสมัยแต่กี้ ตอนนี้ปิดเนาะ แต่ถ้าบ่ปิดเฮาก็สามารถเข้าไปข้างในได้เนาะจ้ะ แล้วก็สามารถที่จะแต่งตัวย้อนยุคได้ เพิ่นมีเสื้อผ้าให้เช่า แต่ว่าตอนนี้ไปบ่ได้เนาะ คนก็พากันมาย่างเล่น โควิดไปไสบ่ได้ นี่ก็ทางพุ้นก็สิเป็นสวนสาธารณะ เดี๋ยวสิพาไปย่างเบิ่งเนาะ นี่เนาะก็จะเป็นสวนสาธารณะเนาะ ให้คนพากันมาย่างเล่น มานั่งซื้อหยังมานั่งกินกัน นี่เนาะจ้ะ ก็เป็นสวนทางย่างไปพู้นเนาะ ไกลๆ เลย ก็พ่อแม่ก็พาลูกมาย่างเล่น มันไปไสบ่ได้เนาะ อิหยังก็ปิด ผู้บ่าวผู้สาวเขาก็พากันมาย่างเล่น เป็นคู่ๆ เนาะจ้ะ อันนี้ สวยนะ บ้านเขาแบบสะอาดเป็นระเบียบ